เฮ้โอ้ยไม่รู้จัก
โอ้สวัสดีลูก
แม่เป็นไงมั่ง
อ๋ออ๋ออ๋อแม่
จ๋า
บายบายดีลูกแม่บายดี
ไปดีป่ะแม่
บายดีลูก
ร้อนป่ะแม่
อ๋อ ไม่ไม่ร้อนลูก โอ้ยตายแล้ว เดี๋ยวไอ้คนนั้น
ออกมาให้เขากระทืบโดยเฉพาะเลยใช่ไหมเนี่ย
ตอนตอนแรกก็เป็นผู้หญิงดีๆอะพอถอดหัวถอดนมเป็นพระเวสสันดรเลยผี
แม่จ๋าแม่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 จ๋าจัดการให้หนูจัดการให้หนูก่อนแม่จัดการให้หนูนะแม่จ๋า
ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อตายแล้วแม่
แม่ตอนตอนเนี้ยพี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
พี่งานสิงห์กำลังจะทำลายวัตถุโบราณแม่
ทำไมลูก
แหมน้องสาวคนนี้นี่มันปากดีจริงๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกใจเย็นนะลูกนะ
ใช่ซะที่ไหนล่ะ
เดี๋ยวพูดทีละคนลูกแม่งงไปหมดแล้วปวดหัวไมเกรนจะขึ้นแล้วลูก เดี๋ยวเดี๋ยวนะลูกนะ
แม่จ๋า
มีมีเรื่องอะไรกันมา
หน้าลูกแก่กว่าแม่อีก
ไม่ใช่สงสัย
กระต้อมให้บทนี้ได้ยังไงเนี่ย
สงสงสัยแม่
แกไม่คิดว่าฉันจะกระดากตัวเองบ้างเลยเหรอ
สงสัยแม่นายสิงห์สงสัยว่าเรื่องเรื่องมาสงสัยว่าเราเราจะล้างป่าช้ากันหรือเปล่า
สวยสิ แม่จ๋า
เดี๋ยว มีเรื่องอะไรลูกอย่าบอกนะ ว่าไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้เป็นตัวต้นเหตุเนี่ย
นี่แหละตัวต้นเหตุเลย
ใช่ค่ะแม่
เนี่ย
ใช่หรือเปล่า
เขาแย่งกันเนี่ยร้องกันงอนจะไม่ออกพอร้องไป
ยังไง
ร้องไปได้รางวัล
ยังไงมีมีปัญหานะใช่ไหม
แม่
หันหลังทำไมมาหลังลงยังบอกเป็นแฟนดวงเก้าอยู่เลย ไปเลยเดี๋ยวร้องไห้
จะร้องไห้อยู่แล้วร้องเกไม่ได้รางวัล
แม่จัดการให้หนูเลยพี่ฟองฟ้า แย่งพี่งายสิงพี่งายสิงแฟนหนูแม่
ฮะ
ไม่จริงนะแม่
ใช่ค่ะ ไม่จริงนะแม่ จริงค่ะแม่จริง
พี่ไงสิงห์อ่ะ
นี่
ก็มันตบลงไป
เขาเป็น
เดี๋ยวลูก
ตรง
แฟนสิง
เขาเลยมานี่
เดี๋ยวให้หนูเอาเอาอีกคนนี้ไปเก็บแม่กลัวลูก
มานี่มึงอะหาย
เดี๋ยว
เด็กเล็กจะกลับบ้านนอนไม่หลับ
สรุปว่าที่ทะเลาะตบตีกันมาเนี่ยเพอแย่งลูกชายแม่อย่างนั้นเหรอ
ใช่แม่
อืมมานี่เลยพ่อตัวดี
จ๋า
มาดิ
อะไรเหรอแม่ครับ
สั่งให้สอนให้ทำตัวแบบนี้ฮะ แม่เรียกเนี่ยได้ยินหรือเปล่า
เออ โอ้ยเอากันอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวหยุด
อ๋อ
ไม่มีอะไรแม่
นี่
จ๋า
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยฮะ
เอ็ด
อะไรนะ
เอ็ด
สิบเอ็ด
สามเอ็ดแล้ว
โตไม่น่าพูดใครสั่งใครสอนทำแบบนี้ฮะ
แม่
ไงสิ
กลัวแล้วจ้ะ
นายสิงห์ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะ
นี่เราเป็นตัวต้นเหตุให้เขาทะเลาะตบตีกันมาอย่างนี้เลยเหรอ เอาอย่างนี้นะลูกนะ เอางี้นะลูกอย่าทะเลาะตบตีกันแบบนี้อีก กลับบ้านกลับช่องกันไปก่อน พ่อแม่จะเป็นห่วง เดี๋ยวไว้ให้พี่นะเนี่ยพี่เขายังเรียนไม่จบเลยลูก อายุพี่เขายังน้อยอยู่ให้พี่เขาบวชเรียนก่อนนะลูกนะ
เขายังเรียนไม่จบเลย
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
แม่
พอพอบวชปุ๊บแต่งกับหนูเลยนะแม่นะ
เดี๋ยว นี่ นี่ลองถาม
ป่านนี้แล้วยังไม่ได้บวชอีกเหรอแม่
ลองถามแม่ไอ้นายสิงห์ไอ้นายสิงห์โบสถ์ที่เท่าไหร่ที่จะบวช
จริงจริงที่แม่พูดครับ
อ่า
น่ารัก
ไม่ต้องยิ้มยังลูกปากห้อย อ่านะลูกนะ กลับบ้านไปก่อนนะลูกนะนะกลับบ้านก่อนเชื่อแม่นะลูกนะ
ไปลูกไป ไปกลับบ้าน
เดี๋ยวค่อยว่ากัน กลับไปเลย
ไปไปแล้วนะแม่นะ
ไปไปเถอะลูก
แม่จ๋า
พากันไป
แม่จ๋าเดี๋ยวแม่ไปขอไปขอหนูด้วยนะ
ขอขอใครลูกขอ
เนี่ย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 ขอหนูเนี่ยนะ
อ๋อ อ๋อ
นี่มันไม่ได้แย่งตัวฉันหรอก มันจะตายแล้วมันจะเอาประกันฉันเอาไหนไปเร็ว
ไปไปลูก
อย่าลืมไปขอนะแม่นะ
อย่าอย่าไปปรับปรุงสภาพเลยนะลูกนะ เยินเชียวไอ้สิงห์โถเนี่ย
แม่
เป็นเพราะความหล่อของลูกแม่แท้ๆเลยสาวๆถึงได้ติดแย่งกันมาขนาดนี้ใช่ไหมลูก
แล้วก็เถียงไม่ได้ซะด้วย หลักฐานมันทนโทษเงี้ยแม่ แม่จ๋า
ลูกแม่ไม่หล่อหรอกลูก แต่ลูกแม่หวาน หวานติดแม่
ขอบคุณครับ